อืมแอปรูปภาพ ไอโฟน อัปเดตมาแล้วใช้งานยาก หารูปยากมาก ใครใช้ ไอโฟน iOS 18 แล้วเจอปัญหานี้มาดูวิธีแก้กันครับ หลังจากที่อัปเดตเป็น iOS 18 ตามโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เจอคนบ่นเกี่ยวกับการใช้งานแอปรูปภาพเยอะเลยครับ ที่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ครับเป็นหลายๆ category แบบนี้ทำให้หารูปภาพที่เราต้องการยากมากขึ้น จริงๆ Apple เนี่ยออกแบบมาให้เราสามารถปรับแต่งเองได้มากขึ้นครับ ซึ่งถ้าเราจะปรับแต่งเนี่ยให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่างสุดครับ จัดเรียงหรือกำหนดเองก็ให้เรากดเข้าไป จะเจอหัวข้อเต็มเลยครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากลองปรับเองเนี่ยก็สามารถลองกดปิดไปทีละอัน สอง อันได้ครับเผื่อเจอแบบที่ชอบ หรือจะจัดเรียงลำดับใหม่เนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าใครอยากให้คล้ายๆ แบบเดิมที่เราคุ้นเคยเนี่ยให้ทำแบบนี้เลยครับ ปิดทุกอันเลย ยกเว้น สาม อันนี้ครับ ประเภทสื่อรายการอื่น แล้วก็อัลบั้ม แล้วก็จัดลำดับอัลบั้มให้ขึ้นไปอยู่ด้านบนด้วยครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มากดกากบาท ทำแค่นี้ก็ทำให้รูปแบบการจัดวางในแอปรูปภาพเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นแล้วครับ อืม ก็พอจะคล้ายๆแบบเดิมเนาะ ปรับใช้กันดูครับ ถ้าชอบกดหัวใจกดติดตาม เจอกันครับ